ร่วมเจาะเกาะติดโดย Nivea for Men Honda Civic Hybrid น้ำดื่มรีเจนซี่
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะเกาะติดค่ะ พบกันกับดิฉันทิชาสุทธิธรรมนะคะ คุณผู้ชมคะปัจจุบันนี้การแพทย์ฉุกเฉินนั้นนับว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ต่อการช่วยเหลือผู้ป่วยในแบบที่ฉุกเฉินแบบเร่งด่วนนะคะ วันนี้ในช่วงเกาะกู้ภัยของเราก็จะพาคุณผู้ชมลงพื้นที่ไปติดตามค่ะ ศูนย์พิเศษซึ่งต้องบอกว่าทำงานตลอด 24 ชั่วโมง อยู่ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมเราติดตามไปดูการทำงานอาสากู้ภัยของคนกลุ่มนี้กันนะคะ จากคุณชนะชัยแก้วผางค่ะ เกาะกู้ภัยค่ะ
คุณผู้ชมครับช่วงเกาะกู้ภัยวันนี้ผมลงพื้นที่มาที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางหลวงอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับเพื่อมาดูลักษณะการปฏิบัติหน้าที่ของกู้ชีพกู้ภัยในพื้นที่นี้ว่า พวกเขาปฏิบัติหน้าที่แตกต่างจากอาสาสมัครกู้ภัยในพื้นที่อำเภอเมืองอย่างไรกันบ้าง ซึ่งอาสาสมัครกู้ชีพกู้ภัยส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นคนในชุมชนที่พวกเขานั้นก่อตัวขึ้นมา เพื่อที่จะช่วยเหลือชาวบ้านด้วยกันเองครับ
ครั้งหนึ่งลูกผมเนี่ยเคยตัวร้อนจัดผมกลัวลูกชายผมจะชัก นะครับ ก็โทรไปหารถรับจ้างต่างๆเขาไม่ว่างกันนะครับผมก็เดินไปหาคนข้างบ้าน นะครับเขาก็ตอบผมมา ผมไม่ใช่รถรับจ้าง
พนมศรีสะอาดอาสาสมัครกู้ภัยองค์การบริหารส่วนตำบลบางหลวงอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมบอกเล่าเรื่องราวในอดีตซึ่งเป็นเหตุการณ์จุดประกายให้ชายวัยกลางคนรายนี้เลือกจะใช้เวลาอยู่กับการเป็นอาสาสมัครกู้ภัยเพื่อช่วยเหลือประชาชนในบ้านเกิดของเขา
ทีมงานเราสามารถไปช่วยท่านได้ตลอด 606จากรถยนต์ 002 เปลี่ยน จะเจ็บไข้ได้ป่วยฉุกเฉินไม่ว่าจะเวลาใดนะครับตรงนี้เราบริการชาวบ้านฟรีนะครับ
ความคิดของพนมเป็นเสมือนตัวแทนแนวคิดของชาวบ้านส่วนใหญ่ที่อาศัยอยู่ตามชนบทแห่งนี้
มีบอ40ขอว่า7ด้วยเปลี่ยน
28กู้ชีพกู้ภัยอบตหลวงจัดรถ25เวลานี้
กลุ่มอาสาสมัครกู้ภัยองค์การบริหารส่วนตำบลบางหลวงกำลังเดินทางไปช่วยเหลือเด็กมีอาการไข้สูงซึ่งอยู่ห่างออกไปในทุ่งนาของชาวบ้าน ในพื้นที่ตำบลบางหลวงอำเภอบางเลนส่วนใหญ่ชาวบ้านจะอาศัยอยู่ตามผืนทุ่งนาราบลุ่มภาคกลางทำให้การเดินทางไปช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินต้องผ่านเส้นทางเกษตรกรรมของชาวบ้าน เด็กชายรายนี้มีอาการไข้สูง หลังไปเล่นน้ำในลำคลองกับกลุ่มเพื่อน อาสาสมัครกู้ภัยอบต.บางหลวงกำลังเร่งนำหนึ่งสมาชิกของหมู่บ้านไปส่งยังโรงพยาบาล
ก็ดีนะ คนบางครั้งเนี่ย ไปถึงโรงพยาบาลเขาบอกหมอบอกว่ามาเนี่ยช้ากว่านี้อีกสัก3 นาที5 นาทีก็ช่วยไม่ทัน แต่ทีมนี้เขารวดเร็ว รวดเร็วทันใจแล้วก็ว่าช่วยให้คนเนี่ยมีชีวิตรอดจากการเกิดอุบัติเหตุได้
ว4ร่วมที่เกิดเหตุ
เขาขาดเราก็ช่วยเพราะเห็นเขาทำงานจริงจัง แล้วก็ ช่วยเหลือชาวบ้านคนเฒ่าคนแก่เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเขาก็พาส่งโรงพยาบาล หรืออุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ชนล้มกันยังไงเนี่ยเขาช่วยค่ำมืดดึกดื่นตีหนึ่งตีสองเราก็เห็นเขาทำงานจริงจัง โดยที่อุทิศจริงๆอุทิศตนจริงๆ ก็คืออยากจะให้ มีแบบนี้ทั่วประเทศเลย
เราทำจนได้ประสบผลสำเร็จเมื่อปี 52 ที่เราเริ่มเปิดโครงการนี้ขึ้นมานะครับ ก็ ถามว่ามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องไหม เราคงถือว่าเป็นหัวใจของเรา เราเอาไปทำแบบประเมินแล้วอะไรแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชน มีความพึงพอใจและทุกคนอยากให้โครงการนี้อยู่คู่กับพี่น้องประชาชนตลอดไปนะครับ เราก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วทุกวันนี้
มาถึงวันนี้ศูนย์บริการเพื่อประชาชน 24 ชั่วโมง ได้ช่วยเหลือชาวบ้านมาแล้วหลายต่อหลายครั้ง กระทั่งส่งผลให้ศูนย์บริการแห่งนี้ ถูกคณะกรรมการคัดเลือกให้เป็นศูนย์อพปรดีเด่นระดับศูนย์อพปรเขต จากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 2 สุพรรณบุรี และด้วยรางวัลนี้เอง มันเป็นเสมือนแรงกระตุ้น ให้คนจิตอาสา อุทิศตัวให้กับการช่วยเหลือคนในบ้านเกิด มีแรงใจที่จะยังคงเดินหน้าเพื่องานอาสาสังคมอย่างไม่ย่อท้อ
นี่ก็ถือว่าเป็นประโยชน์อเนกอนันต์จริง ๆ ของการแพทย์ฉุกเฉินนะคะสำหรับเกาะกู้ภัยตอนหน้าเราจะพาลงพื้นที่ไปที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ไปติดตามกลุ่มคนจิตอาสา แล้วก็สไตล์การทำงานกู้ภัยของเขาอีกกลุ่มหนึ่งนะคะสำหรับคุณผู้ชมก็สามารถจะแนะนำมาได้เพิ่มเติมที่นี่เลยค่ะแจ้งเจาะ7@gmail.com ซึ่งยังคงพร้อมเป็นสื่อกลางสะท้อนปัญหาสู่การแก้ไขค่ะ